ขอเสียงกรี๊ดให้วงปลาตะเพียนหน่อยค่ะ
เช็คเช็คเช็ค วงนี้ชื่อวงอะไรคะ ปลาตะเพียน ขอเสียงกรี๊ดให้วงปลาตะเพียนหน่อยเร็ว
พร้อมแล้วไปกันเลย
สวัสดีครับ
พวกผมวงปลาตะเพียนแบนด์ครับ
พร้อมรับชมรับฟังกันแล้วใช่ไหมครับ
ขอเสียงหน่อยเร็ว
ชูมือขึ้นมา
ใครร้องได้ช่วยกันร้องนะคะ เร็วสิ่งใดเดินไปก็แปรเปลี่ยนสักวัน เคยวิ่งตามความฝันแต่บางครั้งก็ต้องหยุดแค่นั้น เมื่อก่อนเคยรักเคยผูกพันแต่มาวันนี้มันเป็นเพียงวันได้รู้จักได้วันที่มีสุขใจแต่ต่อไปสักวันคงวุ่นวาย หากความทุกข์ทนจางหายอาจจะมองเห็นความสุขอีกครั้ง จึงทำให้ฉัน